เรื่องราวความใหญ่โตของจีนนี่ เราต้องพูดกันเหมือนกันครับแม้ว่าเราจะรู้อยู่แล้วแต่ว่ามันมีรูปธรรม ที่ทำให้เราเห็นว่า ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ กับมหาอำนาจนี่ เหมือนกันหมดครับ ถ้าไปกระทบผลประโยชน์ ของมหาอำนาจ เขาก็จะไม่พอใจ แต่ว่า สำหรับอเมริกานี้อาจจะไม่ใช่ทุกขั้นตอนไม่ใช่ทุก ไม่ใช่ทุกบรรทัด แต่เนื่องจากจีนมีอยู่ในระบบที่เป็นเผด็จการอำนาจรวมศูนย์ ดังนั้น อะไรที่ไปกระทบ ต่อความรู้สึกของจีนนี่ เขาจะสั่งการทันที มันจะต่างจากอเมริกาตรงนี้ แล้วก็ต่างจากรัสเซียรัสเซียแม้จะเป็น ระบบคอมมิวนิสต์เก่า แต่ว่าเนื่องจากโครงสร้างมันมีหลายพรรคแล้ว แต่ว่าพรรคของปูตินนี่ยังคุมเสียงข้างมาก ตลอดกาล แต่ว่าการบรรยากาศของประชาธิปไตยนี่มีการโต้แย้งมันก็เกิดวัฒนธรรมการโต้แย้งได้บ้าง แต่ของจีนนี่โต้ไม่ได้เลยครับ ในจีนสื่อมวลชนก็ถูกคุมหมด สื่อต่างประเทศ ก็มีปัญหาต้องรับฟังข่าวจากในประเทศเจ้าหน้าที่ราชการก็ไม่กล้าพูดออกนอกแถวลักษณะ ความเป็นเผด็จการรวมศูนย์ของเขาเป็นอย่างนี้ ดังนั้นวันนี้ เลยเอารูปธรรมนี้มาให้เจอกันหน่อยนะครับ จีนฟัดฟิลิปปินส์เล่นกับไฟ นะฮะ ท่านจะเห็นนะครับว่า ผมต้องเอา คุณ อาคิโนไม่ใช่ ขอโทษอาคิโน มาโกสจูเนียร์ นะ คือฟิลิปปินส์นี่ เขายืนข้าง ยืนข้าง อเมริกาไปเลยจบข่าว ยังไงเขายืนข้างนี้เลย ก่อนหน้านี้ดูเตอร์เต้เป็นประธานาธิบดีทำท่าเอียงทางจีน แต่ว่าหลักๆพื้นฐานประวัติศาสตร์ความเป็นมา ความผูกพันระหว่างประชาชนกับประชาชนอเมริกันกับฟิลิปปินส์นี่มันแนบแน่นกว่า คนฟิลิปปินส์มาทำงานในอเมริกานี่เยอะมากนะครับมากกว่าไทยนะ ดังนั้นไอ้ความเชื่อมต่อทางความคิดและผลประโยชน์ของภาคมวลชนเนี่ย มันจึงอาจจะผลักมีส่วนผลักดันที่ทำให้การเลือกตั้ง ทำให้มาโกสได้ มาโกสจูเนียร์นี่ได้เพราะมาโกสนี่เขายืนกับอเมริกาอยู่แล้วดังนั้นคนที่ pro อเมริกาในฟิลิปปินส์เขาก็สนับสนุน ดังนั้นวันนี้เราจะเห็นบทบาทของ ข้อขัดแย้งกับประเทศเล็กๆที่กล้าที่จะตอบโต้กับจีน นะครับ นี่ภาพนี้เห็นชัดดี ปัญหาเกาะไต้หวันเนี่ย เป็นเส้น จะเรียกว่าเป็นเส้นประสาท ของจีนสะกิดไม่ได้สะกิดแล้วของขึ้นเลย แล้ว คุณมาโกสจูเนียร์เนี่ยเขาก็เดินทางไปอินเดีย เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ และเมื่อวันที่แปดเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์ ที่เข้าไปพาดพิงเกี่ยวกับไต้หวัน เราอาจจะแปลกใจว่าเอ้าแล้วไปเกี่ยวอะไรกับไต้หวันนะ ฟิลิปปินส์ปรากฏว่าฟิลิปปินส์นี่ คนฟิลิปปินส์ไปทำงานในไต้หวันเยอะ รายได้หลัก ของฟิลิปปินส์นี่เราอาจจะเข้าใจได้นะครับเหมือนประเทศไทยเนี่ย รายได้หลักจากคนไปทำงานต่างประเทศเนี่ยเราไทยก็ถือว่าเป็นรายได้หลักอันหนึ่งนะคนที่ไปทำงานอิสราเอลคนที่ไปทำงาน ตะวันออกกลางไปทำงานในอาหรับก็ส่งเงินกลับบ้านแต่ฟิลิปปินส์นี่มากกว่าไทยครับ แล้วก็เป็นแรงงานระดับที่สูงกว่าไทย เพราะแรงงานของไทยส่วนใหญ่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่ของฟิลิปปินส์นี่ได้ ดังนั้น ไปอยู่ไต้หวันก็ไม่ต้องพูดจีนแล้วพูดอังกฤษนี่แหละ ก็เอาง่ายๆคนใช้ในเมืองไทยเนี่ยถ้าเป็นคนใช้ในคนไทยด้วยกันนี่ ราคาเงินเดือนถูกกว่าคนใช้ที่มาจากฟิลิปปินส์เพราะคนรวยๆเขาก็อยากจะจ้างฟิลิปปินส์มาทำงานบ้านแล้วก็พูดภาษาอังกฤษกับลูกเขาด้วยเท่ากับเรียนไปเลยไม่ต้องเข้าโรงเรียนไม่เท่ากับเป็น train course ภาษาอังกฤษ ไปในตัวเลย เพราะภาษาอังกฤษมันมีความสำคัญ ดังนั้นเรื่องนี้มาโกสเขาก็ได้พูดถึงว่ามีคนฟิลิปปินส์นี่ทำงานอยู่ในไต้หวันเยอะ โดยสรุป ดังนั้นถ้าจีนบุกไต้หวันเนี่ย ข้อพิพาทระหว่างอเมริกากับจีนกรณีไต้หวัน ที่จีนประกาศปีละสองรอบ คือตรุษจีน คือปีใหม่จีน กับวันชาติจีนว่าจะยึดไต้หวัน จะใช้ความรุนแรงกับไต้หวันเราก็คิดว่าก็จีนกับไต้หวันก็เท่านั้น แต่โลกสมัยใหม่มันไม่ใช่ครับ มันมีความผูกพันกันอีกหลายเรื่อง ว่ากันจริงๆแล้วพอจีนปักกิ่งจะบุกไต้หวันเนี่ยกลุ่มทุนจีนก็หนาวหนาวร้อนๆนะครับเพราะมีธุรกิจอยู่กับไต้หวันอยู่ทุกวันนี้ และที่สำคัญก็คือโลกตะวันตกนี่ก็ก็ไม่วางใจเพราะว่าไต้หวันเป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ครับ จรวดทั้งหลายอาวุธทั้งหลาย เครื่องใช้ไม้สอยทั้งหลายรวมถึงเครื่องใช้ในครัวเรือนและอาวุธเนี่ย ต้องอาศัยชิปเป็นส่วนประกอบ คือโปรแกรมเล็กๆๆๆที่เข้าไปประกอบส่วนเนี่ยนะฮะ แต่สำหรับฟิลิปปินส์นี้ มีปัญหาคือคนเขาอยู่ที่นั่นด้วย แล้วไต้หวันก็ไม่ได้มีคนชาติจีนชาติเดียวเมื่อไหร่ อย่างน้อยที่สุดวันนี้เรารู้ว่ามีฟิลิปปินส์ไปทำงานที่นั่นมาก แล้วที่สำคัญ ฟิลิปปินส์กับ จีนยังขัดแย้งกันในหมู่เกาะสแปรตลีย์ ที่จีนไปยึดครองแล้วก็มีการปะทะกันกับระหว่างเรือเรือของฟิลิปปินส์ที่ไปหาปลาและจีนก็ห้ามไม่ให้ฟิลิปปินส์เข้าดังนั้น วันนี้ฟิลิปปินส์ก็ตัดสินใจแล้วเป็นพันธมิตรกับอเมริกา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือให้ตั้งฐานทัพและก็ตั้งขีปนาวุธพิสัยกลางขึ้นแล้วด้วย พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดสงครามขึ้นมาเนี่ย ฟิลิปปินส์ก็จะเป็นฐานหนึ่งที่จะยิงได้ถึงจีน ไม่ต้องพูดถึงไต้หวัน ไม่ต้องพูดถึง เอ่อเกาหลี ที่มีฐานทัพของอเมริกาอยู่แล้วก็ญี่ปุ่นที่กำลังพัฒนาอาวุธ ให้เป็นฐานทัพที่สำคัญตามนโยบายของทรัมป์ ดังนั้นวันนี้ครับจึงเป็นประเด็นขึ้นมาว่า เรื่องราวของมาโกสจูเนียร์เนี่ย ได้ที่เดินทางไป มีเอ่อไปทำ พันธเอ่อ พันธสัญญาไปเยี่ยมเยือนอินเดีย แล้วพูดอันนี้ขึ้นมาในที่อินเดียนะไม่ได้พูดที่ฟิลิปปินส์นะพูดที่อินเดีย มาโกสจูเนียร์เขาก็ใช้เงื่อนไขของการไปเยือนอินเดียนี่พูดเรื่องนี้ในแผ่นดินอินเดียและนี่คือการทูต ที่จะอาศัยฐานของอินเดียซึ่งอินเดียกับจีนไม่ค่อยกินกันเท่าไหร่นะครับต้องเข้าใจอีกดังนั้นจังหวะนี้คืองานข่าวต่างประเทศเป็นงานการเมืองระหว่างประเทศที่มาโกสจูเนียร์เลยใช้อินเดียเป็นฐานในการโฆษณาเรื่องนี้จีนก็ร้อนเผาสิครับ จีนกล่าวหาฟิลิปปินส์ว่าเล่นกับไฟกรณีไต้หวันนี่ครับของรอยเตอร์นับหนึ่งเลยนะ หลายข่าวสำนักข่าวลงครับนี่อัลจาซีรา อัลจาซีราก็ลงข่าวว่า จีนเตือนฟิลิปปินส์เกี่ยวกับคำพูด กรณีไต้หวันท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น ปักกิ่งเตือนมะนิลาให้หยุดเล่นกับไฟ หลังจากมาโกสส่งสัญญาณว่าอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในไต้หวันนะ ไอ้คำว่าเล่นกับไฟเนี่ยนี่เป็นภาษาโฆษณาชวนเชื่อของฝ่ายซ้ายนะครับของจีน แล้ววันนี้เวลาท่านเห็นการโฆษณา ของฝั่ง กัมพูชาของเขมรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของนางมาลีหรือกระทรวงการต่างประเทศ เอ่อ เขมรหรือคุณฮุนเซนเนี่ย มักจะใช้สำนวนที่กลับขาวเป็นดำและดำเป็นขาว คำว่าเล่นกับไฟก็คือ ไฟคือของร้อนนะไต้หวันนี่ เดี๋ยวจะไหม้ฟิลิปปินส์นะทำนองนั้นนะนี่คือภาษาของเขา แล้วท่านจะเห็นนะครับว่าโลกปัจจุบันนี้เนี่ย ผมอยู่ในอเมริกานี่ยิ่งเห็นชัด การสื่อสารเนี่ยมันเป็นธุรกิจ แล้วยิ่งระบบการสื่อสารสมัยใหม่นี่มันง่ายขึ้น ในอเมริกาเขามีเสรีภาพในการนำเสนอข่าวอยู่แล้วเขาก็ทำธุรกิจเรื่องนี้ จึงมี สำนักข่าวอินเตอร์ในอเมริกานี่เยอะมาก ในประเทศไทยไม่มีเลย หนังสือพิมพ์เดลินิว ไทยรัฐเดลินิวมติชนที่เราเห็นหลายลงข่าว ใหญ่โตเนี่ยนะครับมีฐานะมีเศรษฐกิจดีนี่ ผมเคยเรียกร้องหลายทีว่าเอ๊ะตั้งคำถามว่า ทำไมสื่อใหญ่ๆในประเทศไทยไม่สามารถจะตั้งสำนักข่าวอินเตอร์ได้ เพื่อให้ต่างประเทศเขา reference ได้ เพราะเราไม่มีเสรีภาพอย่างแท้จริง ในการนำเสนอข่าว โดยเฉพาะถ้าข่าวทหาร ข่าววัง ข่าวความมั่นคงนี่ ถูกแบนเลย สื่อเมืองไทยเราขาดโอกาสมูลค่าเพิ่มเรื่องเสรีภาพนะครับนี่เลยบอกอีกทีหนึ่ง มาดูว่าข่าวนี้ผมให้ดู ไอ้ช่องใหญ่ๆนี่เขาลงกันอยู่แล้ว อย่างช่อง ซี เอ็น เอ เนี่ย Channel New Asia เนี่ย นี่ครับในอเมริกาก็เผยแพร่กันเต็มไปหมด แล้วก็ เรื่องเอเชียนี่กลายเป็น หัวข้อข่าวหนึ่งของสื่อมวลชนใน ซี เอ็น เอ็น ในเอ่อเอ่อ เอ พี หรือสำนักข่าว Fox อะไรนี่นะครับ ท่านเห็นนะครับ เป็นข่าวเดียวกันนี้แต่ว่า โพสต์ผมให้ท่านดูนี่ Asia Tonight อ่า East Asia Tonight นี่ครับ ให้ท่านดูเขาก็รายงานข่าวเรื่องนี้เต็มที่เลยเรื่องจีนขู่ ขู่ฟิลิปปินส์เรื่องอย่าเล่นกับไฟเนี่ย China say Philippines playing with fire ฟิลิปปินส์เล่นกับไฟ after Marcos remark on ไต้หวัน ตั้งข้อสังเกตกรณีไต้หวัน เห็นไหมครับมีการรายงานข่าวของมาโกส มีการรายงานข่าวของโมดี กรณีที่ พูดกันที่อินเดียนี่ฮะ คืออย่างนี้เองดังนั้นวันนี้ข่าวไทยก็เหมือนกัน มันจะขึ้น ยิ่งพอเกิดการรบกันกับเขมรนี่ข่าวจะป๊อปขึ้นมาหน้าจอเลย แต่ว่าข่าวปกติไม่ขึ้น นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่า เรามีบทบาทในทางการเมืองระหว่างประเทศอย่างไร อย่างกรณีพูดเชียร์จีน ก็ไม่เป็นข่าว พูดเชียร์อเมริกาก็ไม่เป็นข่าวกรณีนี้ฟิลิปปินส์ พูดค้านกับจีน แล้วรู้จุดนี่เขาโฆษณาตัวประธานาธิบดีมาโกสเองเลยนะครับโฆษณาอย่างดีเลยครับ South China Morning Post ก็ลงข่าวนี้เป็นสื่อของ เอ่อที่ฮ่องกง ปักกิ่งเตือนมะนิลาให้หยุดเล่นกับไฟหลังจากมาโกสกล่าวสุนทรพจน์เกี่ยวกับไต้หวัน ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์แย้งว่าประเทศของเขาต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง ในการเผชิญหน้าระหว่างสหรัฐกับจีน เพื่อจึงจึงกระตุ้นให้เกิดการตอบโต้อย่างรุนแรงทำไมต้องเข้าไปเกี่ยว ดูหัวข่าวไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดให้ท่านดู อันนี้เป็น Independent ครับ จีนเตือนฟิลิปปินส์อย่าเล่นกับไฟหลังจากมาโกสส่งสัญญาณ บทบาท กรณีความขัดแย้ง จีนกับไต้หวัน ปักกิ่งประท้วงคำพูดที่ผิดพลาดและยั่วยุ ของผู้นำฟิลิปปินส์ระหว่างเยือนอินเดีย นี่ครับ สิงคโปร์เล็กๆก็จริง ใครจะว่าสิงคโปร์ยังไงก็แล้วแต่ แต่สิงคโปร์เป็น เป็นเสรีนิยมแล้วก็ไม่ ไม่มีกฎหมายต้องห้าม ประเภทถ้าเรื่องของเจ้าแล้วห้ามยุ่ง คือเสรี สิงคโปร์เขาไม่มีเจ้าดังนั้นเขามีเสรีภาพเต็มที่ประธานาธิบดีก็ถูกวิจารณ์ได้เพราะเป็นคนธรรมดา แต่ประเทศไทยนี่ขีดเส้นเลยคล้ายๆจีนนะคือพรรคคอมมิวนิสต์ สื่อห้ามยุ่ง ไต้หวันห้ามยุ่ง แล้วมันไม่ใช่แค่สองเรื่อง อุยกูร์ห้ามยุ่ง ซินเกียงห้ามยุ่งทิเบตห้ามยุ่ง <laughs> ข่าวข่าวในเมืองจีนก็เลยสำนักข่าวจีนก็เลยไม่มีใครไปโค้ดนะครับเพราะว่ามันต้องออกตามความต้องการของพรรคคอมมิวนิสต์หมด แต่ว่าสิงคโปร์นี่ Straits Times นี่ เป็นสื่อตั้งแต่ผมอ่านหนังสือตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่แล้วก็เห็น Straits Times มีหนังสือพิมพ์อยู่ในสิงคโปร์แล้วนะครับตั้งแต่รัชกาลที่สี่นะ และ Straits Times ก็ลงข่าวเช่นเดียวกันอ้างอิงได้นะครับ จีนกล่าวหาฟิลิปปินส์ว่าเล่นกับไฟกรณีเรื่องไต้หวันสำนักข่าว เอ พี จากอเมริกาครับ Associated Press อินเดียและฟิลิปปินส์ ประกาศความร่วมมือเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการค้าการป้องกันประเทศและทางทะเล จริงๆมันเริ่มต้นจากตรงนี้ครับคือการไปเยือนเนี่ยนะคือข่าวไปเยือนอินเดียเรื่องเท่านี้แหละ แต่ที่มันเป็นข่าวคึกโครม เพราะ ฟิลิปประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เขาใช้เงื่อนไขไปเยือนนี้ พูดเรื่องนี้ แล้ว พูดแล้วไม่กระทบอินเดียด้วยเพราะอินเดียเขาไม่ค่อยถูกกับจีนอยู่แล้วนะครับ เพราะเขามีปัญหาชายแดนกันอยู่ บ่อยครั้ง เอาละ นี่เราจะมาดูเนื้อความคร่าวๆนะครับไม่ได้เอารายละเอียดแต่ให้รู้ว่า จริงๆเนี่ยความขัดแย้งวันนี้เรื่องไต้หวันไม่ใช่เรื่องของจีนเท่านั้น เมื่อเกิดการ ยิงกันรวมไต้หวัน ปั๊บ ปัญหา คนที่ทำงานไต้หวันไทยก็ทำนะครับ แต่ไทยไม่พูดเรื่องนี้เพราะไทยต้องการรักษาสัมพันธ์ไมตรีกับจีน นะฮะมันต่างกับจากฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์เขายืนข้างอเมริกาเลย ข่าวรอยเตอร์ลงละเอียดดีครับเรื่องนี้ ผมจะสรุปข่าวจากนี้ให้ท่านฟังแล้วกัน จีนกล่าวหาฟิลิปปินส์เมื่อวันศุกร์ว่าเล่นกับไฟ หลังจากประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์กล่าวว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งนี้ จะถูกดึงเข้าไปพัวพันกับความขัดแย้งใดๆระหว่างจีนกับสหรัฐ ในกรณีของไต้หวัน ถามว่าเพราะอะไร เพราะทุกประเทศมีความผูกพันอยู่กับธุรกิจในไต้หวันหมด แล้วถ้าเกิดสงครามปั๊บ เอาเอาเรื่องนับหนึ่งคือเรื่อง เรื่องคนก่อนคนไทย จะต้องรีบอพยพ เหมือนกับที่เกิดสงครามในตะวันออกกลางทูตไทยสถานทูตไทยก็จะต้องเร่งทำงานเรื่องนี้ ดังนั้นที่จีนพูดเนี่ยถ้าเราไม่ได้คิดถึงรายละเอียดรูปธรรมอย่างตามข่าวที่ผมรายงานท่านเนี่ยท่านก็จะคิดว่าเอ้ยเป็นเรื่องของจีน ก็เป็นเรื่องของไต้หวันก็ว่ากันสองชาติเดียวกันเขาว่ากัน มันจะโยงถึงไทยด้วย ฟิลิปปินส์ด้วยและอีกหลายชาติที่ทำงานในสิงคโปร์เพราะโลกสมัยใหม่มันเป็น เป็นมันเป็นพหุ ความสัมพันธ์แบบพหุภาคีหมดแล้ว เรื่องนี้ จีน ได้ตอบโต้คำพูดของมาโกสจูเนียร์ระหว่างการเยือนอินเดียอย่างเป็นทางการว่าความใกล้ชิดของฟิลิปปินส์กับไต้หวัน และชุมชนชาวฟิลิปปินส์จำนวนมากที่นั่น จะทำให้การเข้าจำเป็นต้องให้ฟิลิปปินส์เข้าไปมีส่วนร่วมในความขัดแย้ง ดังกล่าวนั้น จีนบอกว่า กระทรวงการต่างประเทศจีนระบุว่าในแถลงการความใกล้ชิดทางภูมิศาสตร์และประชากรพ้นทะเลจำนวนมาก ไม่ใช่ข้ออ้างสำหรับประเทศใดประเทศหนึ่ง ที่จะเข้ามา แทรกแซงความสัมพันธ์ระหว่าง จีนกับไต้หวันได้นี่บอกเลยว่าคุณจะมีคนก็ไม่เกี่ยวกัน จีนยังบอกว่าขอเรียกร้องให้ฟิลิปปินส์ยึดมั่นในหลักการจีนเดียวอย่างจริงจัง เขาไม่แคร์แล้วเนี่ยนี่ไง ดังนั้นอาเซียนเนี่ย มีปัญหาคือความระหองระแหงกับจีนจีนก็พยายามจะคลุมอาเซียนทั้งหมด แต่ว่า หลายฝ่าย อย่างฟิลิปปินส์นี่ยืนนับยืนปักธงเลยว่า ไม่แคร์จีน นะครับอันนี้ชัดเจนแล้วแต่ประเทศอื่นนี่แคร์ ดังนั้นจีนก็บอกว่า ต้องยืนหยัดเรื่องจีนเดียวอย่างจริงจังและงดเว้นการเล่นกับไฟในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของจีนห้ามยุ่ง คำกล่าวของมาโกสเกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นระหว่างปักกิ่งและมะนิลาเกี่ยวกับข้อพิพาทเรื่องดินแดนในน่านน้ำอันพลุกพล่านของทะเลจีนใต้ รอยเตอร์เขาสรุปให้ฟังว่าจริงๆมันมีผลประโยชน์อื่นด้วยนะครับ ทั้งสองประเทศต่างกล่าวหาถึงการลุกล้ำและการละเมิดอธิปไตยในพื้นที่ดังกล่าวคือหมู่เกาะสแปรตลีย์นะฮะ ซึ่งกระตุ้นให้สหรัฐอเมริกายืนยันพันธพันธสัญญาที่จะปกป้องฟิลิปปินส์อีกครั้งหนึ่ง ปักกิ่งมองว่าไต้หวันซึ่งปกครองโดยระบบประชาธิปไตยเป็นดินแดนของตน ซึ่งเป็นข้อกล่าวอ้าง ที่ รัฐบาลไทเปไม่ยอมรับ เรื่องนี้นะครับ และที่สำคัญที่สุดเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี้ มาโกสได้กล่าวกับสำนักข่าวอินเดีย ว่าหากเกิดสงครามเต็มรูปแบบขึ้น เรา ทุกคนในเซาท์อีสต์เอเชียก็จะถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย โดยอย่างน้อยที่สุดมีชาวฟิลิปปินส์จำนวนมากที่ทำงานและอาศัยอยู่ในไต้หวันและนั่นจะเป็นปัญหาด้านมนุษยธรรมทันที นี่คำพูดของ คุณมาโกสก็เลยโด่งดังขึ้นมา จีนยังกล่าวว่าข้อโต้แย้งดังกล่าวไม่เพียงแต่ ข้อโต้แย้งดังกล่าวของฟิลิปปินส์ไม่เพียงแต่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและกฎบัตรอาเซียนเท่านั้น แต่ยังบ่อนทำลายสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาครวมถึงผลประโยชน์พื้นฐานของประชาชนของอาเซียนอีกด้วย แหม จีนก็กล่าวอ้างจนเกินเหตุ พูดถึงเรื่องว่านี่เป็นการทำลายความผลประโยชน์ของอาเซียนด้วย ผมก็อยากจะดูเหมือนกันว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุจริงๆนี่ จีนจะแสดงบทบาทอย่างไรต่ออาเซียนแต่ว่าอเมริกานี่แสดงบทบาทแล้ว ที่ผมเคยรายงานท่านแล้วนะครับว่า มีการกดดันไปถึงพันธมิตรของอเมริกาว่าถ้าเกิดสงครามจีนบุกไต้หวันนี่ แต่ละประเทศจะยืนอยู่ฝ่ายไหนนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ผมถึงคุยกับท่านหลายครั้งว่าสงครามระหว่างไทยกับเขมรเนี่ย ถ้าจบได้ควรต้องรีบจบเพื่อจะได้พัฒนาเศรษฐกิจ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะจบได้ง่าย ถ้ามันยืดเยื้อไป มันจะเข้ามาสู่ความขัดแย้งหลักละ เพราะเราก็ไม่รู้ว่า จีน จะล่อกับไต้หวันเมื่อไหร่ ถ้าล่อปั๊บมันจะเป็นสงครามใหญ่นะครับมันจะเชื่อมโยงไปถึง เกาหลีใต้เกาหลีเหนือเชื่อมโยงถึง ญี่ปุ่นด้วย ออสเตรเลียซึ่งเป็นพันธมิตรกับอเมริกาฟิลิปปินส์วันนี้ตั้งจรวดขีปนาวุธแล้ว ทั้งหมดนี้มันจะ ทำให้ไทย จะอยู่ในจุดยืนที่ยากลำบากขึ้น เรื่องของ การพิพาทกันทางการทูตระหว่างมาโกสจูเนียร์กับจีนเมื่อวันที่แปด ก็มีบท หนึ่งที่มันเข้ามาเกี่ยวกับประเทศไทย เป็นหางเลข วันที่แปดเหมือนกัน นั่นคือที่หอศิลป์ กรุงเทพ มีการจัดแสดงนิทรรศการ ศิลปะ เรื่องนี้กลายเป็นปัญหา นะครับ ขอโทษทีผมให้ท่านดูกลายเป็นปัญหา ลงข่าวในต่างประเทศเป็นข่าววันเวลาเดียวกันครับ กับที่มาโกสปะทะกันกับจีน ข่าวรอยเตอร์ลงข่าวว่า พิพิธภัณฑ์ศิลปะหรือ Executive Thai Gallery นะครับ ได้ถอดงานศิลปะ ที่เกี่ยวข้องกับจีน หลังถูกปักกิ่งกดดัน เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย นะครับที่น่าสนใจ เพียงแต่ผมไม่เอามาเก็บมารายละเอียดมาคุยกับท่านแต่ให้ท่านเห็นว่าวันเวลาเดียวกันเนี่ยจีนได้แสดงบทบาท ใหญ่โต มาที่ประเทศไทยด้วย จริงๆเรื่องศิลปะนี่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆครับ อาจจะมีกระทบกระเทือนถึงจีน กรณีที่มีศิลปะด่าอเมริกานี่อเมริกาเขาก็เฉยนะเขาถือว่าเสรีภาพ แต่ของจีนนี่ไม่ได้ ปรากฏว่า ข่าว Japanese Japan Times ก็ลงครับ ลงข่าวเรื่องหอศิลป์นี้ด้วย หอศิลป์ไทยถอดผลงานศิลปะที่เน้น เกี่ยวกับเรื่องจีนออกหลังจากถูกปักกิ่งกดดัน แล้วข่าวรอยเตอร์ก็รายงานละเอียด ศิลปินที่เป็นหัวหน้าในการจัดงานไม่ใช่ไม่ใช่ คนเดียวนะครับมีหลายคนแต่คนนี้เขาเป็นคนจัดงานรับผิดชอบชื่อนายไซเป็นผู้ลี้ภัยของพม่า จริงๆยังมีเรื่องของ งานศิลปะของศิลปินชาวทิเบตศิลปินชาว อุยกูร์อีกนะที่เสนอ ปรากฏว่าเรื่องนี้ จีนซีเรียสมาก แต่ผมไม่เอามาเก็บรายละเอียดที่นี่เพราะว่ามันจะยาวมาก อยากผมอยากให้ท่านเห็นชัดๆท่านไปดูในคลิปได้เลยนะครับในหัวข้อจีนเบ่งอำนาจใหญ่ใส่ฟิลิปปินส์ไทย ใครจะกล้าหือ สั่งแบนทุกอย่างไม่ปลื้มแม้แต่งานศิลปะ จริงๆเรื่องนี้ ตามภาพที่ผมให้ท่านดูเนี่ยท่านไปดูได้ครับ หลานสาวผมเขาจะอ่านข่าวให้ท่านฟังในข่าวสั้นทันกระแสและนี่คือสิ่งหนึ่ง ที่เราช่วยแบ่งงานไปนะครับทำให้เนื้อหาของข่าวต่างประเทศวันนี้เต็มเต็มเกี่ยวกับเรื่อง จีนกับฟิลิปปินส์ในทางการเมืองแต่ในทางศิลปะท่านไปหาดูในสุนัยทีวี Sunai Fanclub นะครับ และนี่คือข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยครับอย่าลืมช่วยกดไลค์ครับ